วันวิสาขบูชาเป็นวันที่มีความสำคัญที่สุดสำหรับพุทธศาสนิกชนทั่วโลก เพราะเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน พระองค์ทรงเป็นพระบรมศาสดาผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระคุณอันประเสริฐ3ประการ คือพระปัญญาคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ ต่อทวยเทพ มวลมนุษย์และสรรพสัตว์ เนื่องด้วยพระพุทธศาสนามีคุณูปการอันใหญ่หลวง ซึ่งอำนวยประโยชน์เกื้อกูล ความเจริญรุ่งเรือง และความสงบร่มเย็นแก่นานาอารยชน มาตลอดระยะเวลากว่า 2,500 ปี ฉะนั้นเมื่อวันวิสาขบูชา พุทธศักราช 2553 มาถึง ควรที่เราทั้งหลายจะได้ทำการบูชา และน้อมรำลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระธรรม พระอริยสงฆ์เพื่อน้อมนำมาเป็นที่พึ่งของตน เป็นแนวทางในการปฏิบัติดำเนินชีวิต เพื่อความสวัสดีและความสงบร่มเย็นแก่เพื่อนร่วมโลกสืบไป ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศล อำนวยให้ท่านเจริญด้วยสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนาชัยมงคลตลอดไปโดยทั่วกัน สวัสดีค่ะติดตามข่าวในพระราชสำนักทางทีวีไทยประจำวันที่ 28 พฤษภาคม 2553 ค่ะสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทรงสดับพระธรรมเทศนาเนื่องในวันวิสาขบูชาเป็นการส่วนพระองค์ณพระอุโบสถวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหาร เวลา 18:48 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทรงสดับพระธรรมเทศนาเนื่องในโอกาสวันวิสาขบูชาเป็นการส่วนพระองค์ณพระอุโบสถวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหารเขตพระนคร การนี้ถวายสักการะศาลสมเด็จพระบวรราชเจ้ากรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ จากนั้นเสด็จเข้าสู่พระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนรสีตรีโลกเชษฐ์มเหตุศักดิ์ปูชนียชยันตะโคดมบรมศาสดาอนาวรยานประธานพระอุโบสถ พระสงฆ์และสามเณรวัชนะสงครามจำนวน 163 รูปเจริญพระพุทธมนต์ทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานให้เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่ธรรมาสน์ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมทรงศีลสมเด็จพระมหาธีราจารย์วัชนะสงครามถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่องวิสาขบูชากถา ซึ่งเกี่ยวกับการให้พุทธศาสนิกชนได้รำลึกถึงพระคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงวางรากฐานพระพุทธศาสนาและทรงบำเพ็ญแต่ประโยชน์เกื้อกูลต่อหมู่สัตว์คือทรงบำเพ็ญพุทธกริยา3ประการคือโลกัตถจริยาทรงประพฤติเป็นประโยชน์แก่ชาวโลกยาตถจริยาทรงประพฤติเป็นประโยชน์แก่ประยุรญาติและพุทธจริยาทรงประพฤติในฐานะที่เป็นพระพุทธเจ้า วันวิสาขบูชาหรือวันเพ็ญเดือน 6 นับเป็นวันที่สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนาเพราะเป็นวันคล้ายวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญของพระพุทธศาสนามากถึง3เหตุการณ์คือเป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนั้นจึงมีคำเรียกวันนี้อีกอย่างหนึ่งว่าวันพระพุทธเจ้านอกจากนี้ยังเป็นวันสำคัญสากลนานาชาติหรือวันสำคัญของโลกตามคำประกาศของที่ประชุมใหญ่สมัชชาสหประชาชาติครั้งที่ 54 ลงวันที่ 13 ธันวาคม 2542 ในวันวิสาขบูชาพุทธศาสนิกชนทั้งพระบรมวงศานุวงศ์พระสงฆ์และประชาชนจะมีการประกอบพิธีต่างๆเช่นการตักบาตรการฟังพระธรรมเทศนาการเวียนเทียนเพื่อเป็นการบูชารำลึกถึงพระรัตนตรัยและเหตุการณ์สำคัญ3เหตุการณ์ดังกล่าว สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันวิสาขบูชาณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เวลา 17:57 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันวิสาขบูชาณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม โอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติโดยเสด็จด้วยในการนี้ทรงจุดเทียนรุ่งทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระสัมพุทธพันนีพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพระพุทธเลิศล่านภาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการที่หน้าธรรมาศิลา จากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้าแล้วพระราชทานเพื่อเชิญไปถวายเจ้าอาวาสจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยตามพระอารามหลวงที่ได้ทรงพระราชอุทิศไว้ จากนั้นทรงจุดไฟเทียนชนวนทรงนำสวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยจบแล้วทรงเวียนเทียนรอบพระอุโบสถจนครบ3รอบ พระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในวันวิสาขบูชานี้โดยปกติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นประธานในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลและบางครั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์เสด็จพระราชดำเนินแทน นอกจากนี้ในบางปีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงประกอบพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาและทรงเวียนเทียนรอบพุทธศาสนสถานเป็นการส่วนพระองค์ตามพระอารามหลวงหรือวัดราชอื่นๆตามพระราชอัธยาศัยซึ่งการพระราชพิธีนี้เป็นการแสดงออกถึงพระราชศรัทธาอันแน่นแฟ้นในพระพุทธศาสนาขององค์พระมหากษัตริย์ไทยผู้ทรงเป็นเอกอัครพุทธศาสนูปถัมภ์มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน